นี่หนึ่ง สอง พอเดชน้ำปลาร้า โอ้ยจะลุดจะลุดจะลุด โอ้ นี่ โอ้ยเกือบลุด ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ หากินกับวูดดี้เช่นเคยครับผม วันนี้จะพามาใส่เบ็ดคัน เหยื่อก็เป็นเหยื่อเขียดเพิ่งจะมาเมื่อคืนนี้ครับ เบ็ดคันก็ประมาณสี่สิบคันเท่านั้นแหละครับ พอได้ยามครับ ไปไปลุยกันเลยเดี๋ยวจะขำครับไป
เอ้ย
ไอ้ลังนี่แหละนี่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 วิ่งแต่กระเจิงแต่ตาต้นคลิปครับนี่ อันนี้ก็เป็นรังนกกระจาบ นกกระจาบมันทำรัง อยู่แต่ก็แต่ลามนะสังเกตดูที่เห็นมานะครับ ผมว่ามันต้องให้แต่ลามคุ้มครองรังมันแน่นอนเลยครับ ไปไป เอามีดมาให้พี่ละ
ดักปลาเจอแตนตอด ไหนลังวะ
นู่ต้นพระพิเศษนะใช่ไหม ตรงรังนกกระจาบ
อืม ไอ้ตอนเย็นพูดตั้งหน้าด้วยนะ มันต่อ
มาครับ
ต่อทะลุเก่ง
ครับมาดูวิธีแผนครับนี่ มา ผมก็จะบอง บองผักบุ้ง นะมองเห็นไหม มองเห็นไหม
เห็น
ก็จะบองผักบุ้งให้มันเป็นเวิ้งเวิ้งแบบนี้แหละครับ ที่จะให้เขียดมันไม่เกาะครับ เอาไว้แค่เอวครับผมนี่ สำหรับผมนะครับนี่ ผมจะไว้เท่านี้ครับนี่พอให้มันดิ้นได้ โอเคครับ ไป ไปครับขอทำเวลาก่อนครับเดี๋ยวจะค่ำครับ นี่ไก่เสร็จแล้วครับ ทุกคน เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงป่าตีอยู่ในป่าครับ ใส่โล แล้วดูคันนี้เลยเด้อครับ คืนนี้ใส่โลตอกแน่ครับ ไม่เหลือหรอ ดูอะ ทำเล มีแต่ใส่โลอะครับ อ่าง อ่างเก็บน้ำครับ นู่น นายพรานครับ ยืนยิงป่าอยู่ยังไม่พรานกลับบ้านเลยนะ แดดก็จะตกแล้วครับนี่ ผมว่าไก่จะใส่แล้วเลยแหละครับเลย ไป น้ำลึกเลยครับ เชียงหัวเขาเลย ใส่ยายวันตื่นๆมันหลกโผดครับ ใส่ตื่นๆใส่ลึกๆนี่แหละครับ วันตื่นมันหลกโผดคนดูหลายแล้วครับ เมื่อกี้นี่เดินมา เนี่ยเป็นทางไอ้เขาถางกลางมองครับเผื่อปลาช่อนที่ขึ้นมาใส่โล บึ้มเลยครับไป ครับตอนนี้ผมก็ดักพอแล้วครับอันนี้ก็เหลือเดี๋ยวไปยามคืนเผื่อใส่โลมันดึง ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็ ดักหมดแล้วแหละครับเดี๋ยว ค่อยมายามกลางคืนว่าจะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับผม ไปครับไป ทุกคนตอนนี้ ผมก็ใส่เสร็จแล้วผมก็เลย เดินยามมาดู เลยมาเห็นคันนี้ครับ รอยมันกินไปไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมครับนี่ คันที่สอง รอยดึงครับ ไม่รู้จะได้ตัวไหมครับเรารอดูครับ ได้ นิ่งๆ โอ้ รุดครับพี่น้อง เสียดายเสียดาย รุดครับรุดครับแล้วใส่ใบไม้ เอา ผมดักใบไม้ครับแล้วดูมันจะมากินอีกไหมตัวรุด นี่ เสียดายเสียดายครับเสียดาย ไปครับ
เนาะ
มาครับ นี่ก็พามายามกลางคืนแล้วครับนี่ ดูตัววันนี้พานเหาะมาพามายามได้ครับนี่ กำลังก่อไฟ เตรียมตะแกรงเตรียมขาตั้งมากะว่าได้ป่าจากดูยามเบ็ดก็จะมาย่างกินเลยครับนี่ จะเหาะกำลังก่อไฟครับนี่
ก่อไฟรอเลย
พาเหาะ พาเหาะก่อไฟรอเลยครับนี่
เด็กหมามากินก้าง
ก็ว่าได้แท้ๆ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้ไหมเดี๋ยวไปยามกันครับ
พี่น้องครับคันเดิมที่ว่ารุดตอนกลางวันตอนที่ใส่นะครับ มันดึงไปแหละมันปลาอะไรนะ มีตัวไหมครับ โอ้ รุดอีกเลยครับ จะได้แท้ โอ้ โอ้คนนี้เหยื่อมดครับ แต่ว่าปลาหน่อยตีกินเด้นี่ อืม โอ้พี่น้อง คันนี้คันโกงเลยครับแต่ไม่รู้มันจะอยู่ไหม วะ โกงเลยคันนี้ เอาเดี๋ยวมาลุ้นเอา ถือกล้องให้แน่ ดูก่อน โอ้รุดพี่น้อง รุดแล้วครับ โอ้ ได้ตัวซ้ำ รุดครับ เสียดายเสียดาย สงสัยที่เป็นกระแตนต่อตั้งแต่เริ่มต้นนี้วะ เสียดายเสียดายครับ เอาเขียดกระลุด ปลากระลุดเอา สงสัยจะไม่หมานแล้ว โอ้ทุกคนครับ เจอหนูใหญ่อยู่ในทุ่งนาครับ ไกลไกลครับส่องไม่ค่อยเห็น แล้วผมจะเดินไปช้าๆผมไม่มีอะไรที่จะ เอามันได้เลยครับมีแต่มีดเล่มเดียวครับตัวใหญ่มาก มันอยู่ไกลนู่นครับ มันกำลังกิน กินอะไรก็ไม่รู้ครับ ก่อนไฟลบ นู่นครับดำๆน่ะเห็นไหมครับ ตัวยังใหญ่เลยครับ มันกินอะไรก็ไม่รู้ครับ เอาแล้วครับเดินแล้วครับ เข้าป่าแล้วครับ ไปเดี๋ยวผมลอง ไปเป่าดูว่ามันจะออกไหมครับไปไปเป่านะครับ กีนี่ มันเดินลงไปตรงข้าง ข้างคลองตรงนี้ครับเดี๋ยวจะลองเป่าดูว่ามันจะออกมาไหมครับ แต่ว่าผมต้องเบาไฟด้วยครับ ไม่ออกซ้ำครับ นี่ตัวยังใหญ่เลย แต่ดาวปืนผามาเนี่ยเรียบร้อยเลยครับ เสียดายตัวยังใหญ่เลยครับ ไป
โอ้ ยามก็ไม่ได้เลยครับ ไม่หมานเลยยาม มีแต่ดึงอย่างดึง โอ้
มันละเชียร์ทานเอารุ่นนะ
เอ้าจันเหาะไปยิงหนูกันไหนมา
โอ้สีมือ
โอ้ทีมงานได้หนูมาจะได้มาจากไหนครับดู หนังเชยเลยนี่
เชียร์ทานเอาดึงนะ
อ๋อ ครับ
ไปนายก่อนมันเขาไปกี่นี่
คำนี้ก็มายามเบ็ดก็ สรุปผลงานก็ยังไม่ได้ตัวครับผม แต่ว่า เดี๋ยวต้องได้ตัวมาให้ พี่น้องดูแหละ ไม่ฟ้าวดอกตอนเช้านี่ต้องได้แน่ๆแล้วครับ เมื่อกี้นี่เดินกลับมาจากดูเบ็ดครับพี่น้อง เจอหนู หนูพุกตัวใหญ่เลย อยู่ก็บิ่งนาเขา แต่ว่าทำไมไม่ได้ มีแต่มีดเล่มเดียวไม่สามารถที่จะ ไปขวางมันหรือว่าที่ทำอะไรไม่ได้เป่าก็ไม่ออกลองเป่าก็ไม่ออกครับ แต่ว่า พีคที่สุดก็คือ พานเนาะ ไปยิงหนูด้วยงามยางสติ๊ก มาย่างรอผมสองตัว ถามว่าไปยิงมาได้ยังไงพระเหาะบอกว่า ไปเดินหาหอยเชอรี่จะมามกจะมาย่างกินรอผมไปยามเบ็ดนะครับแต่ไปเจอ หนูกำลังจะกินหอยเลยจะเหาะยิงมา โอ้คือมันหมานแท้ คือผมไม่เห็นหมานแต่ว่าเดี๋ยวตอนเช้านี่หมานแท้ๆเลย ไม่ต่ำกว่าสาม สามตัวแน่ๆไปครับเดี๋ยวรอไปยามตอนเช้ากันครับครับผมไป ครับ ตอนนี้ก็จะมายามตอนเช้าแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะหมานไหมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูก่อนครับ เมื่อคืนก็ไม่หมานเมื่อคืนก็รุดสองคันครับจะได้ เป็นกระแตนตอดผมแน่ๆเลย จะเป็นกระแตนตอดไหมรอดูครับเดี๋ยวตอนเช้าจะดูว่าจะได้จากตัว หรือไม่ได้เลย โอ้ทำไม่ได้เลยนี่ก็ เป็นกระแตนตอดผมแน่ๆครับ ไปครับ ไปพาไปยามกันครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ โอ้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  ตัวอะไรมันตอมดอกไม้แมงผู้ครับ เอ้ยจีหล่ำผมด้วยนี่ เออ เล่มจะหล่ำผมนี่
ยามรอบเช้าครับ ดูคันนี่ครับพี่น้อง ดึงดึง มีตัวไหม ดูจะมีตัวไหมครับ เดี๋ยวผม ส่วนดู โอ้มีมีพี่น้อง นี่ โอ้ยเกือบหลุด ตัวครับ งามอยู่แต่ไม่ถึงจะไม่ถึงจะใหญ่เท่าไรนัก แต่กำลังลานเหยื่อ โอเคครับ บอกแล้วจะได้ให้ พี่น้องในจักตัวแหละ ครับ โอ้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 เลยจะหลุด ผมเก็บปลากันครับเดี๋ยวจะหลุดครับ คันนี้ดึงครับ โอ้สงสัยจะไม่อยู่อีกแล้วครับนี่ ดึงไปนู่น ดึงมาเกาะนี่ครับเนี่ย นี่เป็นปลาช่อนหน่อยแล้วว่าครับ หลุด โอ้สงสัยจะไม่มาแล้วครับทุกคน ไม่น่าโดนแตนต่อเลย โอ้ พี่น้อง เอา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  มีตัวครับมีตัวมีตัว อ้าว โอ้โอ้จะลุดจะลุดจะลุด เออ อ๋อ สามคิวแล้วพี่น้อง นี่นี่ครับนี่ โอ้ทำไมเบ็ดออกมากันนี่ล่ะ นี่ครับ อ่าโอเคครับแต่ผมเก็บปลาก่อน โอ้พี่น้องดูคันนี้ด้วย แม่มดึงจมปับเลยนี่ อยู่อีกไหม เอาเอาเอา เราดูแป๊บนึงครับ คันเข่งเปี้ยเลยครับ ปลาอะไรมันดึงเนี่ยผมว่ามันเป็นปลาไหลนี่
โอ้ ให้มันอยู่เด้อ โอ้ น้องเอ้ย สงสัยยิด ไปเลยแหละลุดเลยแหละครับเนี่ย เพื่อพระบุ้งมันหลายพูด รุดครับ โอ้ยเสียดายผมว่าปลาไหลแน่ๆเลยนี่ตรงนี้ ปลาไหลมันดึงไป มันพัน วะ ครับพี่น้อง สรุปผลงานตอนเช้า สามคิวบอกแล้ว บอกแล้วจะไม่ฟ้าวตอนเช้าต้องเอาตัวให้พี่น้องได้ดูแต่ว่าก็ไม่ใหญ่เท่าไรแล้วครับพอได้ต้มหมอปลาครับผม ถือว่าไม่ฟาวได้สามคิวถือว่ายังดีเบ็ด เบ็ดสี่สิบคัน ส่วนมากที่เป็นแต่ปลาหน่อยมันตีครับปลาใหญ่มันอยู่แต่ในป่าผมใส่อยู่ตามป่าผักบุ้ง ตามนี่ครับนี่แต่ว่าปลาใหญ่มันตีอยู่ข้างใน บางอันก็รุด รุดก็หลายครับ รุดก็สามสี่หลัง ดึงไปก็ไม่กิน จม ดึงจนจมเลยครับ แต่ว่า เสียดายเลย ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามหนึ่งเลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมก็ลาพี่น้องตรงนี้แหละครับ สวัสดีครับ ไม่ใหญ่นี่หนึ่ง สอง เท่ากันเป๊ะเลย ตัวนี้หน่อยกว่าเขาครับ